พอดี เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปในเรื่องของยามาฮ่าเนาะครับก็เป็นอะไรที่เราต้องพัฒนานะครับคำถามคือ รถยามาฮ่าเองก็คงไม่ไปจบที่ X-Max ใช่ไหมครับ จากเดิมที่เราเคยคุ้นเคยความรู้ที่เราเคยมีในเรื่องของ อะไรอะเรื่องของมันกระพริบรหัส มันก็มายุคหนึ่งที่ไม่กระพริบรหัส ก็คือมันติดแช่เลยอะนะครับคุณไม่มีความรู้การใช้เครื่องมือมันก็เป็นไฟบังคับอ่ะ ก็ต้องเป็นเครื่องมือ คุณจะไปร้อง UN คุณจะไปร้อง เทพีเสรีภาพอะไรคุณจะไปร้องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอะไรไปร้องอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นหน้าที่ที่คุณถ้าคุณจะต้องทำงานตรงนี้หรือประกอบอาชีพตรงนี้ คือคุณต้องศึกษาใช่ไหม พูดกันหลายครั้งแล้วว่ามันไม่ใช่ว่าเอามือไปบังปากคาบูสตาร์ทดูน้ำมันแฉะไหมถ้าแฉะแล้วโอเคมันก็ไม่ได้ครับอันนั้นมันต้องพูดถึงเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว คุณปิดร้านไปเปิดมาอีกทีนึงก็ทำได้ ถูกไหม คุณไม่เรียนหนังสือ คุณเรียนหนังสือ คุณเรียน ช่างอะไรมาไม่รู้หรือคุณไม่ได้เรียนช่างยนต์มาหรือคุณเรียนช่างยนต์มา เดินตัวเปล่าไปร้านมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งอยู่เขาสัก2 ปี 3 ปีมันก็เปิดร้านได้ ไม่ได้บอกว่า มันยากขึ้น แต่มันกำลังจะบอกว่ามันต้องพัฒนามากขึ้น ทีนี้คำถามคือพอดีเมื่อกี้ลูกศิษย์ถามก็เลยก็ถือโอกาสพูดให้ฟังนะครับว่า ผมเป็นห่วงนะ ผมเป็นห่วงในเรื่องของ หลายๆคนที่ยัง ติดกับดัก กับสิ่งที่มันเป็นอยู่อะ เรื่องอะไรบ้างครับ คือ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะ เมื่อวานผมก็มีโอกาสได้คุยจริงๆก็มีโอกาสได้คุยบ่อยๆแหละแต่เมื่อวานก็ได้มีโอกาสได้คุยหรือได้ แลกเปลี่ยน ก็จริงๆก็แลกเปลี่ยนกันประจำอยู่แล้วล่ะ แลกเปลี่ยนกับคนที่เขา อยู่ในวงการนี้ว่างั้น อยู่ในซึ่งคนทุกคนก็รู้จักกันดีนะทั้งโกทั้งกุ้งทั้งวิน นะครับ คำถามคือผมเอง ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมกล้าพูดซึ่งหลายคนอาจจะไม่กล้าพูดแต่ผมกล้าพูดว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เรารู้ตอนนี้เลยคือ รถที่มันเข้ามาเนี่ยเอาแค่ Honda นะ ไอ้ตัวที่เราเรียกว่า 5.5 เนี่ย สิ่งที่เรารู้แน่ๆเลยคือมันไม่เหมือน4อ่ะ ไอ้นี่คือรู้แน่ๆจะนั่ง4คนนั่ง20คนมานั่งคุยกันคนที่มีความรู้เรื่องระบบหัวฉีดนะ ก็รู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง ลูกเล็กลงระยะชักยาวขึ้น ทำเพื่ออะไร ใช่ไหม มีคำถามคำตอบ โหมดมาก่อน LTF ไหมอะไรมีคำถามคำตอบ มีข้อสงสัย ยิ่งพอเขาไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยมันก็ยิ่งมีอะไรที่ มีความชัดเจนขึ้นในความที่ยังไม่ชัดเจน ก็ยังเยอะ แต่ผมกล้าพูดเลย จริงๆผมไม่พูดก็ได้ แต่ผมพูดเลยว่า แม้กระทั่งตัวผมเองอ่ะก็ยังยืนยันว่า ยังไม่ได้รู้เรื่องหัวฉีดมากมายก่ายกองแล้วก็ไม่กล้า ก็กล้าบอกด้วยว่าจะมีใครสักคนน่ะ ที่รู้ทุกเรื่องในเรื่องหัวฉีดจริงๆไม่มีหรอก เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้เหมือนกับเราเรียนหนังสือในห้องเรียน ที่เรา มีโอกาสไม่รู้ในบางเรื่องแต่เราเดินไปปั๊บเห็นอาจารย์ยืนอยู่ใช่ไหม ก็ถามอาจารย์นี่อาจารย์สอนเรื่องนี้ก็รู้ แต่ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีรถมอเตอร์ไซค์ที่ พูดแบบหยาบๆมึงถามใคร ผมกล้าบอกว่าถึงแม้ไปถามคนที่ขายเลย ผมยังนึกไม่ออกเลยจะถามใครอะ ที่จะมาตอบคำถามในเรื่อง LTF แบบจะแจ้งแจ้งนะ ถามว่าจริงๆแล้วถ้าระยะทางฉีดมันยาวขึ้นเนี่ย แล้ว LTF มันต่ำลงเนี่ย มันมี time ยังไงสูตร อัลกอริทึมเป็นแบบไหน ไม่มีนะ เพราะว่าผมมองว่า ไอ้คนที่คิดตรงนี้ เขาก็มีหน้าที่คิด ไอ้คนที่มาขายหรือคนที่มาบริการหรือมาซ่อมเนี่ย เขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปรู้ถึงตรงนั้น แต่ปัญหาคือถ้าเราเป็นช่างซ่อมเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถรู้ได้ระดับหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราหลงทางได้ แต่คำถามคือ ในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงไป 5.5 แล้ว คนที่ขยับ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็พอ มันจะถูกผิดไม่รู้ล่ะแต่มันตอบโจทย์ได้ว่าถ้า LTF มาสูงๆนี้นะต้องระวังหน่อยเว้ยเกิดไป reset ขึ้นมาปั๊มมันจะพังซึ่งบางทีอธิบายแบบชัดเจนเป็นสูตรมันอาจจะไม่มีแต่อย่างน้อยๆมันเอามาใช้ประโยชน์ได้พูดง่ายๆปลายทางมาใช้ได้ แต่ถ้าคนที่ยังติดกับดักอยู่กับ โอ้ยมันยังไม่มาหรอก ไม่ต้องคิดมาก ซ่อมรถคาบูไป สอนรถคาบูไป เรียนรถคาบูไป ผมมองว่า ยากนะ ลำบากนะ เพราะอะไร เพราะคำว่าช่างเนี่ยมันคือต้องแก้ปัญหาได้นะ บางครั้งเขาไม่ให้เราแก้มือนะใช่ไหมเข็นเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วทำไม่ได้ ใช่ไหม เข็นเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเป็นไงเทสปั๊มโดยการ ไม่มีเครื่องมือเงี้ย ใช่ไหม มันไม่ได้เรียนมาตอนเรียนไม่มี อ้าวถอด ดูแล้วกันว่าน้ำมันมันพุ่งแรงไหมอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมว่าลูกค้าสมัยใหม่เขามองนะใช่ไหมเขา search ในเน็ตก็ดูดีว่าเขาเช็คกัน290กิโลปาสคาลไอ้ช่างร้านนี้ยังเอามืออุดอยู่เลย ใช่ไหมยังเอากลวยมารับอยู่เงี้ยไม่ได้นะ เขาไม่มาแล้วนะร้านคุณอ่ะ คุณบอกคุณค่อยมาเรียนรู้ทีหลังเรียนรู้ทีหลังในลูกค้าคุณไปกี่คนแล้ว ที่สำคัญครับ เรื่องใหม่มันกำลังมาแล้วเนี่ยเรื่องเก่ายังไม่รู้เรื่องเลย หรือจะรอลุ้นว่ามันจะกลับ ย้อนเวลาไปหาอดีต มันเป็นไปไม่ได้ที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ว่าบริษัทเขา ไม่อยากทำหรือทำนะแต่มันมีกฎหมายฮะ Euro 5ใช่ไหม ปัจจุบันขายไม่ได้แล้วนะผลิตไม่ได้แล้วนะ ตั้งแต่สิ้นธันวานะ ใช่ไหม มันก็ตัดตอนอ่ะจริงๆมันก็ไม่ผลิตมาตั้งนานแล้ว แต่ทีนี้คำถามคือมันจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะแต่คำถามคือคุณต้องพัฒนานะ เป็นห่วงครับเป็นห่วงถามว่าทำไม ผมอีก5 ปีผมก็ เกษียณ ไม่ได้ซีเรียสแต่ถามคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณซีเรียสไหม ถ้าคุณอายุ35คุณบอกคุณซ่อมได้แต่รถคาบู คุณซ่อมได้แต่รถหัวฉีด step 3คุณซ่อมได้เฉพาะหัวฉีด step 4แล้ว 5.5 รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง เครื่องมือใช้เป็นไหมไม่เป็น Alternator starter ทำยังไงไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม หลอดไฟ LED วัดยังไง วัดไม่เป็น ใช่ไหม แต่ผมตั้งหน้าทองขาวเป็น มันอยู่ได้ไหมล่ะต้องถามไม่ใช่ว่าทำได้ต้องถามว่าที่ทำได้เนี่ยอยู่ได้ด้วยไหม ถูกไหมครับงั้นเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงที่พูดทั้งหมดเนี่ย พูดแล้วว่าเข้าตัวนะเดี๋ยวเพื่อนโทรมาด่า ละนาวอีกแต่ก็ช่างมันนะครับผมไม่ได้สนใจผมสนใจว่าคนที่ฟังผมแล้วเอาไปพัฒนาเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับเขา ส่วนคนที่ ฟังผมแล้วหมั่นไส้ผมก็แล้วแต่ เพราะผมก็ไม่ได้ไปขอข้าวใครกินเนาะเอาง่ายๆแต่ลูกศิษย์ผมเนี่ยผมก็พูดด้วยความหวังดีต้องพัฒนานะครับมันเร็วมาก ไฮบริดเนี่ย ไม่เกิน2 ปีไม่เกินปีหน้า ยังไงต้องเข้าร้านแน่มันหมดระยะประกัน นะฮะตอนนี้ที่เข้าเยอะๆคืออะไร alternator starter เริ่มมาแล้ว 7,000นะคุณจะเปลี่ยนอะไรอ่ะ คุณจะเปลี่ยนล้อแม่เหล็กก็ 7,000นะคุณจะเปลี่ยนกล่องก็ 7-8,000นะ คุณจะใช้วิธีลองเปลี่ยนดูได้เหรอ ไม่ได้นะคุณต้องมีความรู้ไง ไอตอนนี้ยังไม่รู้เลยสายดำนี่มันกาวหรือว่าไฟไม่รู้เรื่องเลย จะได้เหรอ มันไม่ง่ายเหมือนเดิมดีกว่าไฟเลี้ยวไม่ติดเปลี่ยนหลอด ถ้าเปลี่ยนหลอดไม่หายก็ปีดสายไฟเดี๋ยวก็เจอ หรือใช้วิธีดึงสายไฟดูว่าสายไหนมันขาดติดมือมานั้นขาดในมันไม่ได้หรอกครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มิเตอร์ต้องใช้คล่องไม่ใช่ใช้เป็นนะต้องใช้คล่อง ไม่ใช่ยังมีคำถามอยู่เลยเลือกย่านไหนอย่างเงี้ยโอ้โหจบแล้ว <laughs> มันดีไม่ดีต่อไปข้างหน้าต้องวัดทรานซิสเตอร์วัดไดโอดไม่ใช่ไดโอดมันต้องวัดเป็นแล้วตรงนี้ ใช่ไหม นะครับงั้นฝากไว้ด้วยที่พูดทั้งหมดเนี่ยใครหมั่นไส้ก็มอง ผ่านไป นะใครที่คิดว่าผมพูดแล้วมีประโยชน์ก็เอาไปคิดนะครับ คุณดีขึ้นผมไม่ได้รวยขึ้นตามคุณหรอก แต่ถ้าคุณดีขึ้น ผมดีใจกับคุณแค่นั้นเอง นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็ทิ้งท้ายนะพอดีเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับใครมีปัญหาเรื่อง รถอะไรนะครับที่มีคำถามดีๆนะเด็ดๆเนาะส่งทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะประสานทั้ง Honda Yamaha Kawa Suzuki แหละที่พอจะคุยได้ในระดับหนึ่งเนาะ เพื่อจะได้เป็นความรู้มาแชร์กันนะครับ อย่างวันนี้พอดีมีโอกาสคุยกับ Yamaha ผมก็เลยเอาคำถามที่บางทีผมเองก็มีข้อสงสัยอะ ว่า มันมีคำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ไหมในลักษณะแบบไหน มายืนยันคำตอบที่เรารู้อยู่ว่าตรงกับที่เราคิดไหม ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังครับก็ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ